ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำในการเก็บ ปลั๊กไฟให้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับจะต้องมา work from home หรือทำงานอยู่ที่บ้าน เสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมานั่งหน้าบ้าน นะครับ หรือข้างๆมุมบ้านจุดไหนก็แล้วแต่ที่ สะดวกสบายนะครับ แต่ว่าไม่มีจุดที่ต่อปลั๊ก ที่เอามาเสียบอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า เช่นเอ่อเสียบชาร์จมือถือต่อโน้ตบุ๊ก อะไรพวกนี้นะครับ จะต้องลากสายพวกเพิ่ม นะต้องลากสายปลั๊กไฟเพิ่ม เนี่ยฮะยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็ต้องต่อปลั๊กมา ใช้นอกบ้านนะครับ ต่อปลั๊กเพิ่มขึ้นมา ทีนี้นะครับหลายคนอาจจะ ต่อใช้โดยไม่ระมัดระวัง หรือเวลาการเก็บ ไม่ระมัดระวัง นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเก็บ ปลั๊กพ่วงให้ปลอดภัยนะครับ เชิญเลยครับ ครับ เมื่อเราเลิกใช้งานวิธีการจะเก็บนะฮะ ผมแนะนำว่าให้เราไปถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กถอดตรงนี้เลยนะครับ ถอดตรงนี้เลยนะฮะถอดถอดตรงจุดที่เราต่อเชื่อมมาเลยนะครับ ตรงนี้นะให้ถอด ถอดดึงปลั๊กออกมาเลยนะครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นการตัดวงจร นะฮะของ ไฟที่ไปเลี้ยงเต้าเต้ารับตัวนี้นะหรือปลั๊กไฟตัวนี้ฮะเพื่อเป็นการตัดวงจรนะตัดวงจรก่อนนะฮะ เพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะอะไรรู้ไหมครับว่า เพราะว่าสายไฟเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไม่ตัดวงจรใช่ไหมฮะไม่ตัดวงจร กระแสไฟมันก็จะมาอยู่ที่ปลั๊กนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ปลั๊กฉะนั้นเวลาเราเก็บเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าให้ปลดวงจรทุกครั้งนะปลดวงจรทุกครั้ง นะครับ ก่อนที่เราจะเก็บอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ปลดวงจรนะครับ คือตัดเนี่ย ปลั๊กชุดนี้นะฮะเนี่ยปลั๊กชุดนี้นะครับ มันก็จะไม่มีไฟแล้วครับนะฮะเราก็สามารถ ดึงมาหรือเก็บอะไรได้เลยนะครับ ถือว่าตรงนี้ ปลอดภัยแล้วนะครับ สามารถทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่ปลดวงจรออกนะฮะถ้าเกิดเราไม่ปลดวงจรนะสายชุดนี้มันจะมีไฟอยู่นะครับ มันก็จะมีไฟอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ที่นำมาบอกกล่าวกันนะครับ เราต้องปลดวงจรนะดึงปลั๊กออกเลยนะก่อนที่เราจะเก็บตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นการ ป้องกันไว้นะในกรณีที่เกิดไฟฟ้านะฮะอาจจะรั่วที่ปลั๊กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเผลอเลยอาจจะเกิดไฟช็อตได้นะครับ อาจจะเกิดไฟช็อตได้นะครับ ก็ มาแนะนำเวลาเราหลังเลิกใช้งานนะครับ หลังเลิกใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยนะฮะสมมติว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ นะนะฮะ ต่อไปนะฮะผมจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ กรณีเริ่มแรกเลยก่อนที่เราจะต่อปลั๊กทุกครั้งนะครับ ปลั๊กพ่วงนะครับ เราเอาปลั๊กพ่วงนะครับมาวางตำแหน่งที่เราจะใช้งานนะครับ มาวางไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ ตัวปลั๊กตัวนี้ครับ เดินไปเสียบนะฮะเดินไปเสียบยังจุด จุดที่เราจะต่อไฟมานะครับ นะครับ ต่อไฟมาตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ จากจุดโน้นนะครับ มาตรงนี้นะฮะแล้วเราก็มาเสียบ นะครับ นะฮะ หลายคนนะครับ เอามาทั้งชุดเลยนะเอามาทั้งชุดเลย แล้วมือก็ยังกำปลั๊กอยู่แล้วก็เสียบโอกาสที่จะโดนกระแสไฟฟ้ารั่วไหลหรือช็อตเนี่ย นะครับเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วนะฮะปลายหนึ่งจับตัวเต้ารับนะฮะ อีกปลายหนึ่งอีกมือหนึ่งนะฮะ มือหนึ่งจับตัวปลั๊กเสียบตัวนี้นะฮะอีกมือหนึ่งเนี่ยก็ยังจับ ปลั๊กพ่วงนะครับ เคยเกิดประเด็นกระแสไฟฟ้ารั่วมาแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นวิธีการนะครับก็ให้ วางเต้ารับให้เรียบร้อยนะวางเต้ารับตรงนู้นนะฮะจุดนู้นให้เรียบร้อยเลยแล้วนะฮะแล้วก็เรา เอาตัวปลั๊กตัวผู้นะฮะมาเสียบจุดนี้นะครับก็ เป็นการ ป้องกันอันตรายนะครับป้องกันอันตรายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนนะฮะ มือซ้ายจับ ปลั๊กตัวผู้นะครับอีกมือขวาเนี่ยก็ไปจับเต้ารับนะครับ มันเคยเกิดประเด็นไฟไฟรั่วมาแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับฉะนั้นก็ พยายามทำทีละขั้นตอนอย่าเผลอเลอนะครับอันตรายมากนะครับ สมมติถ้าเกิดเราเลิกใช้ก็พยายามตัดวงจรนะฮะดึงวงจรตัดวงจรเนี่ยถือว่าก็ดึงวงจรแล้วนะ ปลั๊กชุดนี้ก็จะไม่มีไฟนะฮะสามารถเก็บได้เลยนะเก็บได้เลยนะเก็บได้เลยนะครับ เนี่ยฮะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุมาแล้วนะถึงกับเสียชีวิตนะครับเรื่องนี้นะครับฉะนั้นผมก็เลย นำเรื่องของเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการต่อปลั๊กพ่วงนะครับมาใช้นอกบ้าน นะครับหรือจะต่อไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะพยายาม ทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเหตุในลักษณะนี้มันเคยเกิดมาแล้วแล้วผมเคยประสบพบเจอมากับตัวเองโดยที่ต่อปลั๊กมาใช้งานคือปลั๊กพวกนี้นะฮะมันใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งไม่รู้หรอกครับว่ามัน วางไว้กลางค่ำกลางคืนนะฮะเกิดมีหนูแทะหรืออะไรกัดเนี่ยเราไม่ได้รู้นะครับวันๆเราใช้ปกติอยู่นะครับ วันดีคืนดีนะฮะหนูมาแทะนะครับเราไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเรากำสายอยู่นะฮะ มือซ้ายเสียบปลั๊กมือขวายังกำเต้ารับอยู่เนี่ย ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลได้อย่าไป ชะล่าใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดอันตรายได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะฮะเราต้องเตือนสตินะฮะ เตือนบุตรหลานหรือเตือนคนที่รักนะครับไม่งั้นเราจะ มองข้ามจุดเล็กๆน้อยไปทำให้เกิดการสูญเสียทั้งร่างกายและทรัพย์สินนะครับก็ขอ ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ